เจริญในธรรมโยม ครั้งนี้ฟังและพิจารณาดูพระสูตร เข้าใจเรื่องกรรม เรื่องควรทราบเกี่ยวกับกรรมทั้งหกแง่มุม พระศาสดาตรัสกับภิกษุว่า ภิกษุทั้งหลาย กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ นิทานะสัมภวะแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ เวมัตตตาแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ วิบากแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กัมมนิโรธเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กัมมนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กรรมที่เรากล่าวแล้วดังนี้นั้น เราอาศัยอะไรกล่าวเล่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เพราะว่าบุคคลเจตนาแล้ว ย่อมกระทำซึ่งกรรมด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ภิกษุทั้งหลาย นิทานะสัมภวะแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย นิทานะสัมภวะ เหตุเป็นแดนเกิดพร้อมแห่งกรรมทั้งหลายคือปัสสะ ภิกษุทั้งหลาย เวมัตตตาแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในนรกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในกำเนิดเดรัจฉานมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเปรตวิสัยมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในมนุษยโลกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเทวโลกมีอยู่ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่า เวมัตตา ความมีประมาณต่างๆ แห่งกรรมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย วิบากแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าววิบากแห่งกรรมทั้งหลายว่ามีอยู่สามอย่างคือ วิบากในทิฏฐธรรม คือทันควัน หรือว่าวิบากในอุปปัชชะ คือในเวลาต่อมา หรือว่าวิบากในอปรปริยายะ คือในเวลาต่อมาอีก ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าวิบากแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย กัมมนิโรธเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ความดับแห่งกรรมย่อมมี เพราะความดับแห่งผัสสะ อริยอัตถังคิกมรรค อริยมรรคมีองค์แปดนี้นั่นเอง เป็นกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดอริยสาวกย่อมรู้ชัดซึ่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งนิทานะสัมภวะแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งเวมัตตาแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งวิบากแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งกัมมนิโรธอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งกัมมนิโรธคามินีปฏิปทาอย่างนี้ อริยสาวกนั้น ย่อมรู้ชัดซึ่งพรหมจรรย์นี้ว่า เป็นเครื่องเจาะแทงกิเลส เป็นที่ดับไม่เหลือแห่งกรรม ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่เรากล่าวแล้วว่า กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ นิทานะสัมภวะแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ เวมัตตาแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ วิบากแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กัมมนิโรธเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กัมมนิโรธคามินีปฏิปทา เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ ดังนี้นั้น เราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว เอวัง โยม พระศาสดาเป็นผู้รู้เรื่องกรรมทั้งหมด รู้ตั้งแต่สิ่งที่เรียกว่ากรรม คือการกระทำด้วยเจตนา ทั้งทางกาย ทางวาจา ทางใจ หากไม่เจตนาไม่ถือว่าเป็นกรรม อย่าเอามาคิด อย่าเอามาเป็นทุกข์ รู้ว่าเหตุเกิดของกรรมคือผัสสะ หรือสัมผัส ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ รู้ว่ากรรมที่ทำแล้วทำให้สัตว์ไปเกิดในนรก ในเดรัจฉาน ในเปรตวิสัย ในมนุษยโลก ในเทวโลกก็มีอยู่ รู้ว่าวิบากหรือผลของกรรม ผลของการกระทำด้วยเจตนา ส่งผลในสามอย่างคือ ทันควันหรือทันที หรือเวลาต่อมา หรือเวลาต่อมาอีก รู้ว่าความดับแห่งกรรมย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะหรือสัมผัส และรู้สิ่งที่เป็นอริยสัจ เรียกว่าตรัสรู้ความจริงอันประเสริฐ ที่สำคัญ หนึ่งในสี่อย่างคือ รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม และพระองค์ตรัสว่าหากใครรู้เรื่องกรรมในหกแง่มุมนี้แล้ว ย่อมรู้ชัดซึ่งพรหมจรรย์หรือมรรคมีองค์แปดนี้ว่า เป็นเครื่องเจาะแทงกิเลส เป็นที่ดับไม่เหลือแห่งกรรม โยมคำว่าพรหมจรรย์หมายถึงอริยมรรคมีองค์แปด มีในศาสนาพุทธเท่านั้น รู้แล้วก็แก้กรรมไม่ถูก ให้ตรงตามคำที่พระศาสดาบอกสอน หากไปทำตามสมณพราหมณ์เหล่าอื่น มีแต่หมดตังค์ ทำตามพระศาสดาบอกสอน จะเดินอานาปานสติอยู่ที่บ้าน นั่งเอาจิตรู้ลมหายใจที่หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว หายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น แค่รู้ลมหายใจที่หายใจอยู่ตามปกติ ไม่ต้องไปกำหนดให้สั้นหรือยาว ไม่มีคำภาวนา และไม่ต้องคิดอะไร หากหลงไปคิดเรื่องต่างๆ เมื่อมีสติระลึกได้ก็นำจิตกลับมารู้ลมหายใจใหม่ และให้สังเกตเห็นว่า รู้ว่าความคิดดับ ลม เกิด หรือนามดับรูปเกิด ทำแค่นี้ตรงตามคำสอนของพระศาสดาแล้ว โยม ขณะทำอยู่แค่นี้ กรรมเหลือน้อยที่สุด เป็นการแก้กรรม ดับกรรม เพราะในขณะนั้นไม่ได้ทำกรรมทางกาย ทางวาจา ทางใจ ทุกอย่างสงบเย็นนะโยม สิ้นกรรมก็สิ้นทุกข์ ใครทำในใจให้มีความสุขกับการทำสมาธิได้ก็เป็นบุญ เป็นกุศลที่สูงที่สุด เป็นเหตุให้เข้าถึงนิพพาน หรือถ้ามีอุปาทิเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ไปเกิดเป็นเทวดาคราวเดียว เจริญธรรม